ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต่อย Channel นะครับ ก็ได้เดินทางมานะครับ อาอยู่ที่ศาล ปู่ดำนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นศาลที่ ทีมงานหรือผมกับป้าต่อยนะครับ ที่ได้เดินทางมาขอโชคลาภของงวดที่แล้ว เลขขึ้นที่จอมปลวกนะครับ เลขขึ้นที่จอมปลวกที่ผมเห็นเป็นหนึ่งหกแปดนะครับท่านผู้ชม เลขเขานะครับ หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันที่แล้วนะครับ หนึ่ง อ่าเห็นเป็นหนึ่งหกแปดหรือหนึ่งแปดหกประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเข้าทั้งสามตัวนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ผมก็เลยได้ส่วนป้าต่อยนะครับ นำของมาสักการะกราบไหว้ บูชาเซ่นไหว้ให้กับ ปู่ดำนะครับ แล้วก็สิได้ขอโชคขอลาภเพื่อ ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านอีกต่องวดเลยนะครับ เป็นของงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวงวดนี้ไปเบิ่งกันนะครับท่านผู้ชมว่า ปู่เพิ่นสิให้ตัวไหนเพิ่นสิให้เลขขึ้นหม่องไหนอีกบ่ นะครับ แต่งวดที่แล้วโอ้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเข่าสามโตนะครับ อ่าศักดิ์สิทธิ์แห้งครับปังแห้งครับท่านผู้ชม แล้วก็นะครับเลข อ่า ที่เข้านะครับท่านผู้ชมบาง เอฟ ซี บางท่านก็ได้นะครับ บางท่านก็บ่ได้ก็ ก็บ่ต้องไปเสียอกเสียใจนะครับ เพราะว่า ผู้ที่บ่ทันได้ก็ถือว่าโชค ดวงบ่ทันมานะครับ เฮาก็ทำบุญนะครับทำบุญไว้หลายๆนะครับ เพราะว่าจะได้มีโชคมีลาภเพราะว่าบุญเก่าอาจจะเบิด เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้สะสม สะสมกองบุญนะครับ ออมบุญไว้นะครับ คือเฮาฝากธนาคารครับฝาก เดือนละบาทหรือว่ามื้อละบาทสองบาท เดือนละร้อยสองร้อยไปนะครับเขาเขาเรียกว่าสะสมเสบียงบุญไว้ นะครับ เพื่อจะได้ซอย นะครับซอยตัวเฮาเองนะครับซอยครอบครัวนะครับ จริงๆนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อเรื่องบาปบุญนะครับ คือคนเราถ้าไม่มีบุญเก่านะครับ ก็ มันก็สิอยู่แบบลำบากแน่เนาะครับแต่มีแต่สิมีแต่แนวนะครับ สิ่งที่บ่ดีนะครับมา ก้าวก่ายเข้ามาหาเฮาแต่ว่าถ้าเฮามีมีบุญนะครับ คือเราได้เราได้สร้างบุญสะสมบุญ คือให้ได้กินได้ทานนะครับท่านผู้ชม เฮาก็สิมีพลังบุญ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาหรือว่า พระภูมิเจ้าที่ ที่เพิ่นดูแลเฮา เพิ่นก็สิได้มีบารมีในการมาดูแลเฮาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เมื่อฉะนั้นแล้วเราก็ต้องหมั่นทำบุญนะครับให้เจ้าที่เจ้าฐานให้พระภูมิเจ้าที่ให้เจ้า เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาเฮานะครับแล้วก็ ให้บิดามารดาให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ให้คนที่ตกทุกข์ได้ยากไม่มีอันจะกินหรือว่าผู้ที่เพิ่นลำบากผู้ที่เพิ่นด้อยก็ด้อยโอกาสก็เฮานะครับ กับแบ่งปัน สร้างบุญสร้างกุศลไว้ บุญนั่น บ่บ่ต้องรอไปถึงชาติหน้านะครับชาตินี้ท่านก็สิเห็นนะครับเฮาเฮาสร้างคุณงามความดีนะครับ นะครับรักษาศีลถึงบ่ได้พ่อแปดข้อบ่ได้พ่อห้าข้อแต่ว่า เฮากับบ่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ไม่ไปลักเล็กขโมยน้อยนะครับบ่ไปพูดเท็จบ่ไป อ่า แย่งชิงของผู้อื่นบ่ไปคดโกง สร้างคุณงามความดีไว้ความดีนั่นก็สิย้อนมาหาเฮานะครับเฮาก็สิได้ อยู่แบบมีความสุขแบบสบายใจนะครับ ไปนะครับผมก็เว้าไปสลายก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เข้าไปด้านในนะครับไปพ้อป้าต้อยแล้วก็จังไปเตรียมสิ่งของไปสักการะกราบไหว้ปู่ดำนำกันนะครับท่านผู้ชมไปนะครับโอเคครับ มาย่ำไรก็บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นย่ำนั้นเนาะครับ สถานที่ตรงศาลปู่ดำ มีต้นไม้น้อยใหญ่ อ่าเป็นเถาวัลย์เป็นเขี้ยนะครับเฮ็ดให้ร่มรื่นชุ่มเย็น มา อ่ามื้อใดรอบใดก็บ่เคยพลาดนะครับกับความชุ่มเย็นของ ศาลปู่ดำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะได้นำ อ่าสิ่งของมาสักการะกราบไหว้ปู่ท่านนะครับ เดี๋ยวไปดูตรง เลขที่ขึ้น ของงวดที่แล้วขึ้นที่ จอมปลวก ซึ่งมีนางรำอยู่นำนะครับที่ป้าต้อยเรากำลังเบิ่งอยู่นี่เนาะ เห็นเลขยังขึ้นยังคือเก่าบ่ยายต่อย
นี่ขึ้นชัดคือเก่าอยู่นี่
เออนะครับท่านผู้ชมนี่
ซึ่งเลขมันออกหกเจ็ดหกแปดเจ็ดเนาะ
แมนแต่ว่าที่ที่มาวินเห็นนี่นะครับผมเห็นเป็นหนึ่งหกแปดนะครับ
อืมหนึ่งหกแปดมันอยู่ไสกับพี่น้องกัน
แมน แมนนี่ครับ โอ้ก็ยัง
แต่ว่าเลขขึ้นชัดดีเนาะ
ก็ยังอยู่อยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ ก็ยังเห็นหนึ่งหกแปดอยู่นะครับ แล้วก็มีศูนย์อยู่ข้างล่างนะเยน้อยเยต่อย มีศูนย์อยู่ด้านล่างนะครับ งวดนี้ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า อาจจะมาอีกก็ได้นะเพราะเลขมันขึ้นชัดไหม
แม่นเลขมันขึ้นชัดบ่แน่
เลขไม่เลือนลางเลยยังขึ้นชัดเด่นอยู่
แต่ว่ามาส่องจั่งซี้หม้องเลขแปดเห็นเป็นกลายเป็นเลขห้าเด้อบัดนี้วิน
เห็นปะ
นี่วินมาขึ้นมาเบิ่งทางนี้ นี่
อืม
เห็นไหมเลขห้าเลย นี่
นะครับ
อ่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เห็นหกห้าอย่างชัดเลย
แม่นครับ ถ้าดูอีกด้านนี้ก็จะเป็นหนึ่งหกแปด
อืมแม่น
นะครับ ก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งหกห้า หนึ่งหกแปดแล้วก็มีศูนย์นะครับ
ค่ะ
ตามนั้นนะครับ
หนึ่งหกห้าหนึ่งหกแปดมาวินว่ามีศูนย์
แต่ว่าเบิ้งเบิ้งนั่งล่ำพันดีใจว่าอย่าเลขมาอีกอยู่เจ้าต่อยนี่
อืมเราอยู่ๆก็อยากมาส่องเบิ่งหม้องเก่าบ่
นะครับ อืม แม่น
อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่หันเห็นบ่เขามาพ่อพ่อเถาป่าน่ะ ครับพอไงแล้วมาอะไรหน้าส่วนผสมเรา
อืม
เราว่า
แล้วมางัวกินน้ำ
เราว่าเราเบิ่งคลิป เราก็ได้น้ำเราได้ตอด
อืมโอ้เราได้ตอด
เออเราได้ตอดได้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 
อื ม
ได้ตอดก็ได้
ตอดเนาะค่ะ
ได้ บ่หลาย เพิ่นว่า
กับบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็
อืม
พอหอมปากหอมคอ
แม่นเพราะว่าผมบอกผมบอกอยู่ในคลิปนะครับว่าเลขตัวนี้ อ่าหนึ่งหกแปดนี่หนึ่งกับเกียรติพี่น้องกันอยู่แล้วเก้ากับ หกกับ ตัวเดียวกันนะครับ ก็ นะครับก็คือว่าเข่าเลยนะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภ อืมใน นี่นะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับไป อ่ากราบไหว้
แต่ว่าเขามาในนี้คือ
นะครับ ปู่ดำสักก่อนนะครับที่อยู่ด้านโน้นนะครับ
ว่า สำหรับสถานที่มันร่มรื่นดีดี
อืม ไซส์มองนี้อะไรเยอะต่อย
แม่นสถานที่เบิ่งต้นไม้ต้นไหลมันเขาเอิ้นต้นอิหยังคือเป็นหากอย่างดีแท้
เออ เป็นต้นไส้ นี่เห็นป่ะ
ร่มเย็นดี
ต้นไทรนะครับท่านผู้ชมนี่มันมันจะมีรากอยู่ตรงนี้เห็นไหมนะครับ
บรรยากาศอันนี้งามอีหลีแล้วก็ร่มรื่นนำ
นะครับ แล้ว เออแล้วก็ใบไส้เป็นใบน้อยแต่ว่าใบหนา
อืม
เพิ่นสิบ่ค่อยโล้นนะ
นี่เป็นเป็นหาดเป็นเป็นเครือไม้เป็นอิหยัง
เออเป็นเถา
พันกันขึ้นเลยเป็นลวดลายอย่างงามเลย
เป็นเถาวัลย์ไม่ไม่ไม่รู้คืออะไรมั่งนะครับตรงนี้
อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมธรรมชาติสร้างสรรค์งามอีหลี
อืม
นี่ เอาง่ายๆคือบ่เห็นแสงแดดก็ว่าได้
ต้นไส้นะครับ เป็นต้นไทรซะมากกว่านะครับทางโน้นพาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปเตรียมนะครับธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่ดำท่านก่อนนะครับ บ้านเลขที่ ท่านก็ห้าหกแปดนะครับ โอเคนะครับไปเตรียมสิ่งของสักการะกราบไหว้ท่านก่อนนะครับโอเคครับครับสวัสดีอีกรอบนะท่านผู้ชมเอฟ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องมาวินด้วยนะคะ
ซี ทางบ้านทั้ง ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ
อืมผมลืมเออเดี๋ยวไม่มาตัวเดียวอ่ะมันยังได้ยินเดี๋ยวเนาะเย็ดต่อย
ไม่เป็นไร ค่ะ
ไม่อีทั้งรถ
วันนี้มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ดำ มาขอต่อเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเลขเข้า
มีหมากซี่ค่ำยาซี่กอกนะครับ คำก็คือคำหมากคำพูนะครับมา ถวายเส้นไหว้ให้ปู่เพิ่นนำเดี๋ยว ก็จะได้ จุดยาสูบให้เพิ่นนำอยู่ดอกครับ ยาใบตอง
ผู้เฒ่าสมัยโบราณเพิ่นมักยาสูบใบตอง
นะครับ
สูบยาใบตอง
สาธุเด้อปู่ดำเอ้ยหยิบเลขธูปออกมาให้ลูกให้หลานได้เด้อเลขไทายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่ สิบ หกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เอ้ยสาธุ
อืม อืม ดังแป้งเลย
คือหยิบเร็ว ได้ไวครับแต่ปู่
ดังแบบตกใส่จานพอดีเลย
อืม ต้อยขวดน้ำ
ตกใส่จานพอดีเลยปู
สาธุ เข้าสามตัวเด้อปู่เอ้ย ไป สาธุ
จุดเทียนนั่นนะ คันบ่ได้ไฟแก๊สฟูแบบนี้มานั่นจุดยากยากได้ไหมเนี่ย
ด้วยครับ โอ้ยปู่เอ้ย
มาจุดยา
เดี๋ยวต่อยาสูบให้เด้อปู่เด้อ
สูบยาใบตองเด้อปู่เด้อแบบโบราณ
สาธุ เดี๋ยวมาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่ดำเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิงบุญบารมีปู่ดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ดำผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่ดำผู้มีอ่าตบะอันแรงกล้าและเป็นผู้มี ศีลมีธรรมเป็นผู้มีบุญบารมีบุญญาธิการ ซึ่งได้ดูแลปกปักรักษาคนในชุมชนชาวบ้านอยู่ในละแวกนี้ และลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel และทีมงานหลายๆคนที่ได้มาถ่ายทำคลิปกับปู่ก็ได้ ให้โชคให้ลาภ ไปบ่ให้ขาดจักเทียที่มาหาปู่ก็ถือว่าปู่เป็นผู้มีเมตตาผู้มีหูแก้วตาทิพย์ว่าอ่า รางวัลมันสิออกตัวใดมันสิเข้าตัวใดปู่ก็ฮู้จักมื้อนี้ลูกหลานก็ได้เดินทางมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่อีก ขอโชคขอลาภเพื่อหาแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี หรือว่า ชาวบ้านพี่น้องทั่วโลกบางท่านบางคนที่เพิ่นกำลัง ตกระกำลำบากเกี่ยวกับปัญหาเงินทองเกี่ยวกับปัญหาสภาวะเศรษฐกิจและหนี้สินก็หลาย ลูกหลานก็จังขออาสาเป็นสะพานบุญ มาหาปู่ เพื่อเชื่อมไปให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นอยู่ ต่างถิ่นอยู่ไกลๆบ่มีโอกาสได้เดินทางมาหาปู่แต่ว่าเพิ่นก็ศรัทธาและ อ่า กราบไหว้และระลึกถึงปู่โดยตลอดมื้อนี้ลูกหลานก็ขอโชคขอลาภสามโตตรงๆเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อปู่เอ้ยให้ได้ดังเปรี้ยงป้างไปโลดเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ สาธุขอลาภมาขอพึ่งบุญบารมีปู่ เปิดโชคเปิดดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เด้อปู่เด้อ
สาธุ
ให้พี่มาแจกันเอาดอกไม้ใส่แจกันให้เพิ่น
ใช่ถึงบ่ล่ะ
เรียนถึง
ไอ้ตัวถึงบ่อันเป็นตัวถึงเอาเขาใส่ ใส่แล้วนะ สาธุ ท่านผู้ชม เลขขึ้นนี่ต่อย
นี่แบบ
เลขขึ้นอยู่ฐานฐานปูผู้ดำเห็นเลขเกียรติป่ะน่ะ เลขใหญ่แมงมุมเป็นเลขเกียรติท่านผู้ชม ผมเห็นจริงๆนะครับนั่น
อ๋ออยู่ใต้ขา
แมนเป็นเกียรตินะครับ
เจ็ดแล้วก็อีหยังอีก
มีหนึ่งอยู่ผีหนึ่งสุดๆจริงๆนะครับท่านผู้ชม
อืมแต่ว่ามันมันเห็นเป็นสามตัวได้น่ะ
มาทุกครั้งไม่ไม่เคยเห็นเลยนะครับ มาทุกครั้งไม่เคยเห็นเลย
เห็นเป็นสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชม
ยายต่อยเห็นเป็นตัวไหนเนี่ยเอา
เป็นเจ็ดเป็น เป็นเจ็ดเป็นสามเป็น
นี่ไม่หนึ่งเนี่ยตัวสุดท้ายเห็นบ่ เป็นเลขหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
แต่ที่ผมเห็นนี่ ผมเห็นนะครับท่านผู้ชมผมอาจจะไม่ตรงกับป้าต่อยตัวหนึ่ง
อืม
ผมเห็นเป็นเจ็ดห้าหนึ่งนะครับ เจ็ดห้าหนึ่งหรือเจ็ดหกหนึ่งนี่แหละครับ นี่เจ๊ต่อยพนังซึ่งนี่เห็นชัดเจนเลยแต่ว่าตัวเจ็ดนี่ชัดชัดแห้งครับท่านผู้ชม
อืม แต่ว่าเว้าเว้า
ขึ้นจริงๆครับ
เว้าพื้นอันหาน่ะก็เห็นอยู่หน้าเจ็ดพี่
โอ้โห
หาเป็นตัวน้อย
ท่านผู้ชม ขึ้นจริงๆเลขเจ็ด
อืม
เลขห้าเลขหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งที่ผมเห็น อาจจะไม่ตรงกับป้าต่อยหรือยังไงไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมหรือว่าป้าต่อยเห็นตรงกับผมหรือเปล่า
อืม แม่นเห็น อืม
นะครับ โอ้โหโอ้ย ท่านผู้ชมขนคิงลุกเลย
อืม
สาธุ
แต่ว่าหาน่ะป้าต้อยเห็นหาอยู่ข้างหน้าเจ็ดพี่เด้อ
ท่านผู้ชม ผมนะครับ ผมดูท่านเหมือนเหมือนท่านเป็น อ่าย่อมย่อมพิบาลไหมครับท่านผู้ชม ปูดำ เป็นผู้ดูแลโลกอีกโลกอีกภพหนึ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ได้มาดูแลโลกมนุษย์อีกนั่นนะครับ
แต่ว่าก็
ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
แม่นอีหลีศักดิ์สิทธิ์อีหลีงวดที่แล้วมาก็ให้เข้า
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม แผ่นดินไหวนะครับ
อืม
แผ่นดินไหวหรือว่าเกิด ภัยต่างๆนี่
ภัยพิบัติ
ตรงนี้นะครับบ้านนี้ ไม่เคยโดนอะไรเลย
อืม
จริงๆไม่ไม่เคยท่วมนะครับ
น้ำก็บ่ท่วม แม่นบ่ เออ
บ้านนี้น้ำไม่เคยท่วมเลยนะครับ ไม่เคยมีภัยพิบัติเข้ามาหาในชุมชนนี้เลย
แม่นค่ะ
นะครับ
ขนาดไอ้ปีนั้นลมพัดหลังคาพายุแหม
โอ้ย
เออ
อ่า
บ้านบ้านเราก็คอก
หลายหลายร้อยนะครับหลายร้อยหลังคาเฮี้ยนที่โดนไป
แต่ว่าบ้านนี้บ่โดน
อืมนะครับ
บ้านนี้ไม่โดน
ผมว่า ท่านคือจัง ย่อมพิบาลไหมครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเป็นผมผมดูนะครับผมคาดเดาเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนที่ผม คิดไหม แต่ คล้าย ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาเขย่าเซียมซี่นะครับ ขอโชคลาภน้ำปูดำขึ้นนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเลขยักษ์ใหญ่เห็นชัด
สาธุ ขอสามตัวตรงๆเด้อปูดำเลยของงวดนี้แหละงวดสิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละสาธุ
หึ ชีวิต
เนี่ย
ได้ยินเสียงบ่หั่น
เออ
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงมาจากด้านนี้แต่ว่าบ่มีคน
คล้ายๆคล้ายๆเป็นเคาะเองนี่เห็นว่าตรงนั้น
ไม่มีอะไรนะคะ อืม บ่มีไผ
เหมือนมี เหมือนมีอย่างมาหายใจลด ลดต้นข้อผมไม่มีแล้วครับ
อืม แต่ว่าเขามาในนี้ขนคิงลุกแต่เขามารอบแรกแล้ว แต่เปิดกล้องแล้วค่ะท่านผู้ชม เขย่า
สาธุ
ออกมาแล้วนะคะไม้แรก ไม้แรกหมายเลขสองค่ะ
หมายแรกหมายเลขสองครับ
หมายเลขสอง
สาธุ
ไม้ที่สอง หมายเลขสี่ สองสี่
หมายเลขสี่นะครับ สอง
ไม้ที่สามออกมาแล้ว สองสี่สาม
สองสี่สามนะครับ
สองสี่สามท่านผู้ชม
อ่ะตามนั้นนะครับสาธุเลข เซียมซี
สองสี่สาม
ก็เขย่าไปแล้วเอาเลขทูบไหม้ไปแล้วยายต่อย
สองสี่สามเอ้า
เลขทูบไหม้หมดแล้วนะครับ
ฮะมาวินเห็นอีหยังเกาะอยู่หันอยู่ฐาน
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง
เลขธูป
เลขทูบห้าศูนย์หนึ่งครับ
อ่า
ห้าศูนย์หนึ่ง
เลขตรงกันมาวินเห็นอยู่ฐานเจ็ดห้าหนึ่งเลขธูปห้าศูนย์หนึ่งมีห้ามีหนึ่งตรงกัน
งวดที่แล้วไปเห็นด้วยแขนนั่นปะ
แม่นเห็นอยู่แขนบ่หันหนึ่ง
เห็นเป็น
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับ
เก้ากับหกกับพี่น้องกัน
ถือ ถือว่าเข้ากันเลยนะครับท่านผู้ชมเก้ากับหกกับ
เห็นอยู่หมองแขนขาด
ตัวเดียวกัน นะครับ แต่งวดนี้เห็นชัดมากอยู่อยู่ใต้นะครับ ใต้อุ้งเท้าหรือว่าใต้ตรงฐานเพิ่นนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวมาดูเลขธูป
เด้อน้อง
ดูเลขที่ขึ้นอยู่ตรงตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม เลขธูปคือห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ไปนะครับโอเคครับ ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปและเลขที่ขึ้นอยู่ตรงฐาน ปู่ดำนะครับ ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมท่านอาจจะให้โชคลาภนะครับงวดที่แล้ว คนฮาเลยครับชาวบ้านฮาทั้งหมู่บ้านเลยว่าเลขขึ้นที่ตรง จอมปลวกนั้นเข้านะครับเข้าสามโตเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้มาดูต่อแล้วครับว่าท่านจะให้โชคลาภเหมือนงวดที่แล้วนะครับเพราะว่าเห็นผมเห็นเลขขึ้นอยู่ที่ฐาน องค์ท่านนะครับท่านผู้ชมเห็นเด่นชัดชัดเจนมากนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเข้าไปด้านในนะครับ หลังจากผมให้ป้าต่อยเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับ เลขทูบนะครับเดี๋ยวดูเลขทูบก่อนนะครับท่านผู้ชม เลขทูบนี้คือ ห้าศูนย์หนึ่ง หรือห้าศูนย์เจ็ดนะครับเจ็ดกันเหมือนพี่น้องกัน ห้าศูนย์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับงวดนี้ ไปเดี๋ยวไปดูเลขขึ้นที่ฐานของ อ่า ปู่ดำนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับได้ขึ้นไป ดูด้านโน้นเลยนะครับ นี่ครับ ปู่ดำเนี่ยผมว่าเป็นคือ ย่มประบาลไหมครับอันนี้ผมคิดไปเองเนาะ หรือว่า ชัดเจนยังไงชัดเจนประการใดผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะส่องเลขตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดู ที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเลขเจ็ดขึ้นชัดมากนะครับนี่ มีเจ็ดมีห้ามีหนึ่งนะครับเจ็ดห้าหนึ่ง เห็นไหมครับตรงกลางนี่เป็นเลขห้า แต่เลขเจ็ดนี่ชัดมากนะครับ นะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม ทางช่องก็หาแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับ มีบางอาจจะไปการันตีได้นะครับว่า ต้องเป็นตัวโน้นตัวนี้ว่าต้องมาแน่ไม่กล้า ไม่มี บารมีถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่กล้าการันตีได้นะครับแต่ที่เห็น ที่หาแนวทางให้ท่านผู้ชมนี่ก็คือ ประมาณนี้นะครับ เจ็ดห้าหนึ่ง แต่ท่านผู้ชมให้ดูดีๆนะครับว่า ตรงห้าหนึ่ง ใช่ใช่เลขสามไหมตรงเลขห้านี่ เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหรือเจ็ดสามหนึ่ง หรือเปล่าหรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ลองดูนะครับ พอสามเนี่ยมัน แต่แข้งกลมลงไหมครับกลมหนาลงนะครับ ที่พอได้ตั้งคือจังเลขเจ็ดเลขหนึ่งนะครับที่ที่ผมเห็นนี่ แต่ถ้ามองตาเปล่า จะคล้ายๆเลขห้า แต่ว่าเบิ้งครับผมเห็นเป็นจุดเรียงมาเนี่ยคือเลขสามกลมหนาลงนะครับ เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งนะครับตามนั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ของงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปู่ดำให้โชคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาปู่ดำไปแล้วครับ ลา เอฟ ซี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กับทางช่องด้วยนะครับอุ้ยเสียงลมมา เห็นลมมาไหมครับท่านผู้ชม จะกราบลาปู่แล้วนะครับ มันปู่ท่านรับรู้นะครับนี่ ใครปู่ท่านรับรู้จริงๆครับ สาธุสาธุสาธุขอให้ปังๆเด้อปู่ดำเว้ย วันนี้เขาสามโตตรงๆแล้วเด้อ บ่ต้องต่อตั้งแต่ให้สามโตตรงๆ เอฟ ซี เพิ่น ได้มี ทรัพย์สินเงินทองเพิ่นสิได้มีเงินมาบริจาค สร้างสถานที่ศาลปู่นี่ให้งดงามให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อปู่เด้อ สามโตตรงๆแล้วเด้อ ลมหยุดแล้วครับ ครับก็ลาปู่ไปเลยนะครับลา เอฟ ซี ทั้งบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับขอให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยกันสุขสุขคนเด้อครับสำหรับการมาขอโชคขอลาภนำปู่ดำในมือนี้ของงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้โชคได้ลาภ มาฝากมาตอน เอฟ ซี สุขุสุขคนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทีมงาน และทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมและบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ